มาถึงแสมสารต้องมาลอง นี่นะครับมาถึงที่ต้องลองชิมแบบนี้เลย
เนี่ย คิดเต็มฝาตอนนี้สุดยอดเลยหายแล้ว
เริ่มแล้ว
<laughs>
แนะนำให้พี่เอาจ่อปากค่อยๆเขี่ยเข้าคำเดียว แล้วก็กินกระถินตามนะพี่ มันจะหวานมาก
มันจะหวานใช่ไหม
กระถินจะหวานเลย
อันนี้มะนาวอย่างเดียวเนาะ สดสดสดกว่านี้ไม่มีแล้ว อันนี้แบบ พร้อมเครื่องอันนี้
อืมกรอบเด้งมากเลย เต็มปาก บอกเลยพูดไม่ได้อะ อันนี้ขนาดแค่200นะ
ฝ่ามือเลย มา สวัสดีทุกคนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้พาไปชิม หอยนางรมยักษ์นะครับผม ที่แสมสารนะครับผมสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่แสมสารละ นี่ครับบรรยากาศ ข้างหลังทะเลสวยงามมากเลยเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านกันนะครับผมไปชิมหอยนางรม สดๆนะครับผมหน้าร้านกันเลยแกะใหม่ๆสดๆแบบหอยนางรมยักษ์ๆไปเลยไปเดี๋ยวไปที่ร้านกัน โอ้หอยเบิ่มเลยนี่ตัวเท่าไหร่นะครับตัวนี้
สีละ100ครับผม
100 บาทดูที่ยางใช่ไหม
ใช่ครับผมเพราะว่าเราต้องมัดยางไว้เพื่อเราจะได้รู้ว่าไซส์ไหนคือราคาเท่าไหร่
ครับ อันนี้ตัวใหญ่นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
300ครับ
300โอ้ตัวใหญ่มากนี่
ยาง 3สี300ครับผม
โอ้
สุดยอด อันนี้ก็300 เหรอคะ
ใหญ่กว่ามืออีก
อันนั้นก็300ครับ
โอ้
ใหญ่กว่าหน้าอีก
เบิ่มเลยแกะชิมได้เลยใช่ไหมพี่
อะไร
เอาแกะทานหน้าร้านได้เลยครับผม
โอ้
ส่วนมากลูกค้าที่มารีวิวก็ทานหน้าร้านนั่นเลยครับ
ครับ
ใช่ไหม
เอาชิมเลย
เอาไซส์ไหน
เดี๋ยวเอาหยิบเลือกสถานการณ์ได้เลยครับผม
เอาไซส์ใหญ่ด้วย
แต่แกะมาถ้าเนื้อไม่สวยไม่สมราคาเราปรับราคาให้หรือไม่ก็เปลี่ยนตัวให้ครับผม
120ตัวนึง ครับ นี่ ถ้าอันนี้พี่
อันนั้น200ครับ2สี200ครับผม 3 เส้น 300ครับ
โอ้ นี่200นี่ ใหญ่ๆเลยเนี่ย
คำเดียวจะหมดอ่ะ
<laughs>
ตัวนี้ก็ได้นะ
เบิ่มเลยเนี่ยอันนี้
เออใช่
อ่ะนี่
เขาตัวเล็กเขามาตัวเล็ก
ง่าย ลองชิมดู
แค่นี้ก่อนนะ
อันนี้นะพี่ โอ้กินสดๆเลยวันนี้
นี่เป็นหอยเป็นนะผมบอกไว้ก่อน
ครับ
เดี๋ยว พอเราล้างน้ำแล้วเขาจะหดตัวลงนิดนึง
ครับ
อันนี้ไซส์80 นะครับผม
โอ้ เต็มเลย
ครับผมเต็มฝาครับผมรับประกัน
โอ้ใหญ่มากเต็มฝาเลย
เป็นยางแดง80เงิน100จะเป็นม่วง120ชมพู105
อ๋อมันจะยุบไปอีกหน่อยนึง
มันจะหดตัวค่ะเขาเรียกว่ารัดตัวค่ะ
ครับ อ๋อมันรัดตัว
เนี่ยปากเขาจะเริ่ม
มันเป็นปกติของหอยเป็นค่ะ
เนี่ยของเขาจะเป็นปิดน้ำนะ
ก็คือเขาเป็นหอยน้ำ
อืม
เนี่ยขี้เขาเป็นเขาเองทำธรรมชาติเลย
ครับ
เราเขี่ยไงก็จะเป็นเหมือนเดิมเขาจะรัดตัวของเขาเองเลยนี่คือหอยเป็นครับผม
ครับ
อันนี้คือยังไม่หยุดรัดตัวนะคะเดี๋ยวจะรัดได้อีก
โอ้ ครับ เต็มทุกตัวเลยครับเนี่ย
ใช่ครับผม เรารับประกันเนื้อครับผมแกะมาไม่สวยตัวเล็กเราเปลี่ยนให้เลยครับ
ครับ
นี่ครับผม
เนื้อเยอะมาก
งง
โอ้โห
อันนี้เหรอ
200 เหรอ
เต็ม
200
เต็มเปลือกเลย สุดยอดเลยตัวนี้
น่าจะได้พัก
ถ้าล้างก็จะสุดยอดกว่านี้อีกพี่เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะทำไมมันเหลือครึ่ง
ครับ เออ มันรัดตัวนี่มันจะแน่นขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับเนื้อเขาจะแน่นขึ้น
ใช่ค่ะมันจะแน่นขึ้นค่ะ
อืม
อันนี้ของใคร
แต่พี่ดูในนั้นเห็นปะ
ว่า ในเนี้ย
มันกำลังจะแบบ
ของพี่เขาหมดเลย
อืม
รอยัง
แต่หอยถ้าทานอร่อยที่สุดก็คือเหมือนเปิดแล้วทานเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พวกน้ำหวานๆที่อยู่ในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยังแบบยังคงอยู่
ครับ นี่นะครับ
บางทีลูกค้า
มาถึงที่ต้องลองชิมแบบนี้เลย
เนี่ย คิดเต็มฝาตอนนี้สุดยอดเลยหายแล้ว
เริ่มละ หายไป <laughs> เริ่มหายไปนิ้วหนึ่งแล้วนะ
<laughs> ปกติเขากินกับซีฟู้ดใช่ไหม
ใช่ค่ะซี
ใช่ครับผม
อันนี้เจ้าเดียวหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ฟู้ด
เปล่าเปล่า
แต่อย่างบางคนอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบกินเหมือนเป็นแบบสไตล์แบบเหมือนฝรั่งเขากินอ่ะบีบมะนาวอย่างเดียวเขาก็ว่าอร่อยแล้วใช่ค่ะ
บีบมะนาวอย่างเดียวใช่ไหม เออลองชิมมะนาวอย่างเดียวด้วยไง ตัวใหญ่
โอ้โหแนะนำให้พี่เอาจ่อปากค่อยๆเขี่ยเข้าคำเดียว
<laughs>
แล้วก็กินกระถินตามนะพี่มันจะหวานมาก
มันจะหวานใช่ไหม
กระถินจะหวานเลย นี่หอมเจียว
อืม เอาแบบจุกๆเลยวันนี้
โอมากาเสะของดีๆเนี่ยครับผม
อืม
ส่วนตัวนี้ไม่มีแล้ว
สดกว่านี้ไม่มีแล้ว
ใช่
ต้องลงไปกินในน้ำนะครับผม
ถ้าส่วนกว่านี้ก็คือต้องลงไปงมแล้วกินเลย
อืม กระถินนี่มันช่วยให้หวานขึ้นเนาะ
พี่กินหอยเสร็จแล้วกินกระถินตามกระถินยังหวานเลยอ่ะ
อืมมาถึงแสมสารต้องมาลอง
ดูก่อนได้นะครับ
นี่ เอา นี่เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็นี่ ลองชิมแบบ
อืม
มะนาวอ่ะ บีบมะนาวอย่างเดียวเนี่ย ทางร้านเขามีมะนาวให้ด้วยนี่มะนาวอันนี้มะนาวอย่างเดียวเนาะ
ได้ไหนดีคะ
อืมครั้งแรกเอา สดสดสดกว่านี้ไม่มีแล้ว
300
เออ
อืม
เป็นไง หวาน <laughs> หวานมาก
120
นะ
มันหวานแล้วมันกรอบ
โอ้
อร่อยมากเลย ขอเลือกตัวเล็กก่อน
ไหน อันนี้แบบ
อืม
พร้อมเครื่องอันนี้
อืมกรอบเด้งมากเลยไม่เคยกินแบบนี้มาก่อน
อืม
อันนี้ต้องใส่น้ำจิ้ม
พี่ทานที่นี่เนาะ
เอาราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ขอบคุณมาก
ค่อยๆให้มันไหลลง งับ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  โอ้โห
อืม อืมอืมอืม
หวานไหม <laughs>
ถ้าผมจะซื้อกลับต่างจังหวัดเนี่ยซื้อเป็น
เดี๋ยวหน่อยนึง แซ่บแซ่บโอ้โห
ลองแกะให้
เด็ดเด็ดเอาเครื่องตามอีกหน่อยนะ
เพราะมันจะสดกว่ามันจะเก็บได้
อืม
อืม
อร่อยมากเลย
400 บาท
อร่อยมาก
ทานนี่
แบบเครื่องก็อร่อยนะแบบว่า
อืม
ถ้าแบบแค่มะนาวอย่างเดียวเราจะได้รสชาติของ หอยที่หวานแล้วก็เด้งกรอบ
อืม
เป็นหอยสดๆเป็นๆอร่อยมาก
ครับ ถ้ามะนาวอย่างเดียวนะ
ถ้ามะนาวอย่างเดียวอร่อยกว่าแต่ถ้าแบบเครื่องมันก็ได้รสชาติแต่ว่ามันไม่ได้รสชาติของหอย
อืม อืม อืม
แต่ว่ามันแซ่บกว่าเพราะว่า อย่างเราก็ชอบแบบใส่น้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้อีก10 ตัวก็ได้นะ
<laughs> โอ้ ครั้งแรก ชิมหอยนางรมแบบจุกๆต้องไหลใช่ไหม
ค่อยๆเทเข้าปากโอ้
เอ้ย อืม
เต็มปาก บอกเลยพูดไม่ได้อะเต็มปากมาก
อืมเต็มปากหวาน
มันเด้งนะมันกรอบ
อืม อันนี้ ใหญ่นี่
อันนี้ขนาดแค่200นะ
ฝ่ามือเลย
มันจะหมดคำเดียวไหมเนี่ยคำใหญ่เลย
ต้องเอาน้ำจิ้มใส่ก่อนนะ
แต่มันใหญ่มากเลย
ค่อยๆเข้าไปทีละนิด
ค่อยๆค่อยๆไหลใช่ไหม
เอาน้ำจิ้มใส่ก่อนยังไม่ได้ใส่
แต่อย่างบางคนเขา
นี่
น้ำจิ้ม
จะเหมือนกัดอะค่ะ
อืม
กัด
ค่อยๆงับไปเรื่อย
ใช่ค่ะค่อยๆงับกินไปเรื่อยๆ
โอ้ เอาจิ้มก่อน นี่เลยลาดเลย
อย่างเพจ
3ช้อนเลย
ช่องแบงค์จีอะค่ะเขาจะกินตัวจัมโบ้ตลอดกิน 300 350แก
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อืม
กินแบบกัดตูดงึบงับแล้วก็เคี้ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ
โอ้โห ค่อยๆไหลเลยนะ
เอานั่นออกก่อนไหม
ไหน
เอาเครื่องออกหน่อยไหม
นี่
มันจะไหลเข้าไม่หมดอะดิ เออเดี๋ยวเอาค่อยเอาเครื่องทีหลัง
นี่ เดี๋ยวค่อยงับเครื่องทีหลัง หอยมาก่อน มา
เรื่องอะไรดี
อันนี้ไซส์เท่าไหร่ 120
เทลงไปเทลงไป
เอาไซส์150เอา
อืม
กลับบ้าน
กลับบ้าน1,000
อืม
150 1,000ก็
หวาน
ขนาดเต็มปากแล้วเครื่องยังอยู่ครบเลย
อ่ะ
เอาเครื่องตาม อืม
อืม
ตัวเหรอ
ผมมีกล่องโฟมมาเดี๋ยว
มันกินคุ้ม
ได้ค่ะแต่ดูแพ็คเป็นแบบของกลับบ้าน
เอากล่องมาให้นะ
อืม มันเจอกระถิ่นแล้วมันจะหวาน
900ได้150 6ตัว 900 ก็เอาเป็นตัวละ100ไป6ตัว
เครื่องมันจะช่วยดับกลิ่นคาว
แต่มันไม่คาวเลยนะ
เอ้ย
อืม
ก็เอารวมตัวนี้ก็ได้ให้มัน
อ๋ออันนี้มันมีตัวน้อยอยู่พี่ยังไม่ได้คิดเงินถูกปะ
ถือว่าคุ้ม มาแม่สารต้องลอง เจ๊ชน
อันนี้ไซส์เท่าไหร่คะ
อันนี้ 120
หอยยักษ์
120
เจ๊ชนหอยใหญ่
เป็น1,020 บาท
อืม
20 บาทนะ
ไปจ่ายเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปขับรถไปจอดดู
โอเคได้ค่ะ
เด็ดเด็ดมาอีกตัวนึง
ในห้องเนี่ยผมควรจะทำไงควรจะใส่ช่องฟิตไว้หรือว่าไง
พี่เอากินกี่วันนะ
ทัดไป6 ตัววันนี้เรา
อีกกี่วันกิน
แต่ใหญ่สุดไซส์ 200
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นก็น่าจะกลับบ้านแล้ว
แช่ตู้
ใส่
เต็มปากเต็มคำ
แค่ที่เดียว
นะ
โอ้อยู่ได้สบาย
ไม่มีปัญหา
โอ้
ไม่มีปัญหาเลยค่ะจริงๆ
อยู่ในรังโฟมได้ใช่ไหมครับ
โอ
แล้ว
รังโฟ้มใส่น้ำแข็งไหม
ใช่ค่ะไม่
ใส่
โอ้
ต้องอัดมากเพราะอันนี้เป็นของเป็นพี่ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียหรืออะไรเลย
สุดยอดแล้ว เด็ดเด็ดเด็ด โอ้
ตลอดการเดินทาง8 ชั่วโมงไม่ต้องใส่น้ำแข็งจะอยู่ได้ค่ะ
แซ่บ
ใช่ แต่ถ้าตัวนี้ก็หลายวันกว่าที่จะกิน
พูดไม่ออก
ส่วนมากลูกค้าที่เขาซื้อไปตุนกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทาน
หวาน กรอบอร่อยนะ หลังจากที่เราชิมหอยกัน สดๆไปแล้วโอ้โหแบบจุใจมากครั้งแรกในชีวิตที่กินหอยนางรมได้จุใจขนาดนี้ อิ่มนี่ครับแนะนำ ร้านเจ๊ชลหอยใหญ่นะครับผมที่แสมสารสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับผมใครที่ว่าเที่ยวทะเลในช่วงสงกรานต์ก็สามารถแวะมาชิมได้นะครับผมขอแนะนำเลยร้านนี้จุใจมากๆสดมาก
สดจริงๆร้านนี้ เด็ดมาก
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับผม
วันนี้ของฝากด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ